หนึ่งสอง
เพชรพยัคฆ์ศิษย์จอมยุทธครับ
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วันครับ
สิบกว่าวันครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ศิษย์จอมยุทธครับ
อยู่ที่จังหวัด
แล้วก็ราชสีมาครับ
มีใครเป็นครูปังครูซ้อมแล้วบางทีนั่น
ปราสาทชัยแล้วก็ยอดจอมยุทธครับ
ก็คือเพื่อเพื่อเพื่อพี่ในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบแปดครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบเอ็ดห้าสิบสองครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เอ้ยต่อครับ
อืมแล้ววันนี้เรามาเจอกับสกาย เคยต่อยกันยัง
เคยแล้วครับ
ล่าสุดเลยใช่ไหม
ครับ
วันนั้นต่อยกันที่
ตาระเบิดครับ
รามเนินแล้วผลเป็นไง
รักคะแนนครับ
ชนะคะแนนเขามา แล้ววันนี้มาแก้มือกัน
ครับ
อืม แล้วเขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหมเขามวย
เข่าครับ
อ่า แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี มาเจอไฟต์ที่สอง
ก็เอทีมทีมครับ
อืม ก็คือต่อยตามสไตล์เราเนาะแล้วเดี๋ยวค่อยแก้ไขบนเวทีอีกทีหนึ่ง
ครับ
อ่า ไฟต์นั้นเราต่อยกันเน้นเวทเท่าไหร่ร้อยเท่าไหร่
ร้อยหกครับ
ร้อยหกก็คือเวทนี้เลย
ครับ
แล้วเกิดเช้านี้เข้าชั่งน้ำหนัก คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
ไม่รู้ครับ ยังไม่ได้ชั่งครับ
คิดว่าคิดว่า
พอดีครับ
มาสบายสบายๆ
ครับ
ร่างกายตัวนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
เต็มที่ครับ
เต็มร้อยนะสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
วันนี้พร้อมมาเอาชัยนะกับค่ายเหมือนเดิมพร้อมมาย้ำด้วยป่ะ
ครับ ครับผม
อ่าไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
สามกิโลครับ
สามกิโลได้เราต่อยมวยมาลุ้นหมดเลยตอนนี้เท่าไหร่แล้วประมาณที่ต่อยมา
ครับ ยี่สิบกว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
นครราชสีมาครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากคนโคราชช่วยติดตามด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่
เต็มที่ครับ
วันนี้เปิดหัวคู่แรกช่องทูด้วยนะ
ครับผม
อ่าวันนี้ขอให้เราโชคดีขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวพี่เขาถ่ายรูปเดี่ยวใช่ปะ
ครับสวัสดีครับ
เอาแนะนำตัวทางบ้านหน่อย
สวัสดีครับ สกายนุ้มสี่มุมเมืองครับ
อ่ะ เป็นไงวันนี้เจอกับคู่ปรับเก่าดิ
ครับ
เจอเพชรพยัคฆ์เคยแพ้เข้ามา
ใช่ครับ
วันนั้นเราไปแทนใช่ไหม
ครับ
วันนี้เราซ้อมอยู่ที่กับพี่นุ้ย
ใช่ครับ
กี่วันได้อะ
สามอาทิตย์ครับ
สามอาทิตย์ เราเป็นมวยประเภทไหน
มวยเข่าครับ
มวยเข่าและคู่ต่อสู้ล่ะ
มวยศอกครับ
อ๋อ เรามวยเข่ากับมวยเจอศอกอย่างนี้ เวลาเจอมวยอย่างนี้เราเรามีวิธีแก้ยังไง
ต้องรอดู
ต้องรอดูแล้วแต่ยกต่อยกมานะเอาเราสูงเท่าไหร่ครับ
ครับ ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักปล่อยๆ
ห้าสิบสองห้าสิบสาม
ปีนี้อายุเท่าไหร่ละ
สิบแปดครับ
ผลงานหลังๆเป็นไงบ้างสามไฟต์บอกทางบ้านหน่อยดิ แพ้ชนะเท่าไหร่
ชนะสองครับ แพ้หนึ่ง
แล้ววันนี้ร้อยร้อยหกนี่เคยชกมายัง
ยังครับ
ครั้งแรกเหรอ
ครับ
ปกติบิ๊ก
ครั้งที่แล้วร้อยห้าครับ
อ๋อคือจริงๆ เวทที่เราชอบอะไรร้อยห้าร้อยสี่ร้อยสี่ยังได้ไหม
ไม่ครับเพิ่งเพิ่งไปโชว์ครั้งแรก
ไม่นะ อ๋อ แล้วตรงอย่างนี้ต้องคุมไหมร้อยหกหรือว่ากินอิ่มนอนหลับสบาย
ภูมิครับ
สักสามกิโลได้ไหม
ครับ
ประมาณนั้นนะเอาลูกหลานจากจังหวัด
ครับ เพชรบูรณ์ครับ
วันนี้ล้างตาได้ไหม
ได้ครับ
เอาอะไรงัดอะไรไปสู้วันนี้
รอดูครับ
รอดูนะเอาฝากแฟนคลับเชียร์หน่อย
ก็แฟนคลับนุ้ยสี่มุมเมืองช่วยเชียร์นะครับ
โอเค ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับบาย